จันทน์
แม่กับพระธาตุหลวงเนาะ
อืม แม่นแม่นแม่นเพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้เนาะเฮาพาไอเอและก็ไออันแน่มาขอพรแล้วก็มาชมวิวของพระธาตุหลวง
ครับ
แล้วก็มื้อนี้เฮาก็เลยเปลี่ยนสถานที่เพิ่นก็ว่าอยากมาเบิ่งวิว เพราะว่าเฮาได้ไปปีก่อนหน้านั้นแหละเนาะ
ครับ เอ้า
แล้วมัน
ครั้งแรกที่ไอ้เจอกับแก้มบุ๋มไอ้กับมานี่เห็นปะ
แม่น
มานี่นะ มานี่แหละ
ครั้งแรก
เจอกันที่นี่แหละครับ กับกับน้องตีน่า
เจอ
ไม่แล้วมาเจอนัดเจอยังไงแบบ
แม่
เป็นเป็นเพื่อนกับตีน่าครับ
อ๋ออีน่าก็แนะนำ
เป็นโมติน่า
เป็นหมู่กับ
ให้เนาะ
แม่นแม่น
ตีน่าครับ
ครับ
ก็เลยชวนกันมา
ครับ
ก็ขอบคุณฟ้าครับเฮ็ดให้ได้คนดีๆ คนมีความสามารถมามาเจอกัน
ฟ้าลิขิตเหตุให้เราเป็นเวรเป็นกรรม
อืมเจอเจอเจอ
<laughs>
ที่แรกก็เหมือนเหมือนจะบังคับ ยังไม่ศึกษาประวัติน้องนะตอนแรกนะเหมือนเหมือนดูดูเหมือนแล้วว่าบังคับให้น้องทำ YouTube หรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ความเป็นจริงคือ
บ่
น้องเขามีไฟอยู่แล้วครับพี่เนี่ยเพียงแค่มีคนมาเติมเท่านั้นครับ
แม่น แม่นเพราะว่าก่อนหน้านี้เพราะว่าอั่นถามตีน่าว่าอยากเฮ็ด YouTube แล้วตีน่าก็เลยว่าช่วงนั้นแม่นตีน่ากำลังสิไปไทยเนาะ
ครับ ครับ
ไปเฮ็ดคลิปนำอ้ายเอพอดีตีน่าก็เลยสวน
ครับ
แล้วก็เลยบ่บ่รู้จักแล้วบัดนี้อ้ายเอก็มาลาวแล้วว่าไปไปไปลองไปเห็นเพิ่นก่อนไปทักทายเห็นคลิปการเฮ็ดคลิปเป็นจั่งใดมันโอเคบ่คันว่ามักแล้วก็เลยไปพอดีมาเจอกันอยู่ประตูไสแล้วอีกประมาณพอจักมื้อเนาะ
ครับ ครับ
ก็เลยไปไปไทยไปประมาณทิศหนึ่งบ่หรือว่าเกือบเกือบสองทิศนี่แหละ
ครับ ครับ
อืม
ไปบ้านนายเอกอะได้เห็นใช้ชีวิตแล้วก็เฮ็ดคลิปนำกันก็รู้สึกว่าอือเป็นเป็นทางของเราอีหลีหั้นนะ
ครับ
เออ
รู้สึกว่าคนก็ชื่นชมครับ
อืม
ครับ
แบบว่าความสามารถมันบ่ได้มาด้วยความบังเอิญครับ สังเกตเบิ่งแล้วบางคนเนี่ยให้ไปเต็มที่ให้ไปเต็มที่บ่เอาก็มีครับ
อืม
แต่บางสำหรับอีกบางคนน่ะให้แค่นิดนึงเขาเก็บไปประสานต่อเองครับ
อืม
พรแสวง
ครับ
ก็เหมือนเรียนหนังสือนั่นแหละ
อืม
ครับอริสาเหมือนกันอริสาเก่งมาก
อาแม่นๆๆ
ครับมื้อนี้สิพาบ่าวไทยไปแซนกับผม
นี่จะไปจุดเด่นก็คือ
ไปเล่นน้ำพุ
พอดีมื้อนี้อากาศดีเนาะแม่นบ่ล่ะอาไปไปไปเล่นน้ำพุเพราะว่า
ครับ ครับ
เอ่อเขาเอิ้นว่าจั่งใดอ้ายไปประตูไชนี่ล่าสุดแม่นโดนบ่
ก็มาล่าสุดก็น่าจะมากับน้องอาริสาเจอกันครั้งแรก
โอ้ครั้งครั้งแรก
ครั้งแรกก็เจอที่นี่นี่ก็มาแบบเหมือนนัด
โอ๊ยอันนี้ก็ครั้งแรก เรากับอ้ายเอกก็เจอกันครั้งแรกอยู่ประตูไชนี่ก็โอ
เนี่ยครั้งแรกที่เนี่ยครับ
ทุก๊คน
นี่ก็เจอกับเจ้าครั้งแรกที่นี่อ่ะ
ย โอ๊
เจอกัน
เสื้อโบหลายๆคนนะเจอกันนะต้องมานี่
ย
ที่ประตูใส่
เป็นบอลแรกครั้งแรก
หมุนหน่อย
มันเป็นพรหมลิขิต
หมุนหมุนเอาแสงหน่อย
อา
หมุนหมุนเอา background หน่อยเอา background หน่อยครับ
ไปเดี๋ยวเขาน่ะย่างไปเบิ่ง
แม่
ครับ
เพราะว่าอยู่อยู่หรือว่าอ้ายเอมื้อนั้นหั้นเราบ่ได้ขึ้นจุดสุดเนาะจุดสูงสุด
แมนครับ ครับ
เราต้องได้ขึ้นบ่เพราะว่าเราเฮ็ดหยังเราต้องให้มันสุดใด
ครับ
เออเจ้าต้องขึ้นแล้ว
อืมขึ้นนำน้องบ่
ถ้าเจ้าไม่ขึ้น ก็ได้ก็ดีครับบางครั้งแรกก็ขึ้นไปอยู่บนสุดอันนี้เรามาถึงประตูชัยนะครับเดี๋ยวบอกความในใจก่อนพี่เจออลิสาครั้งแรกก็คือที่ประตูชัยวันนี้ก็มาเจอน้องครั้งแรกก็ที่ประตูชัย
อา
มันเป็นจุดที่ว่าจะทำให้เรามาบรรจบพบเจอกันเป็นครั้งที่สองสามสี่ห้าอีกต่อไป
เขาเขาเอิ้นว่าจุดใดที่มันจุดพิเศษมักจะเจอคนพิเศษอยู่แล้ว
โอ้โห คนพิเศษนี่มันหมายความว่ายังไงเจ้ารู้บอกความไทยมันว่าไง คนพิเศษ
คนแบบ
<laughs> นั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เราเราอธิบายดูบางทีครับ
คนคล้ายๆ feel แบบว่าคนพิการหรือคนพิเศษ
เอา
เออ
เด็กพิเศษอย่างประมาณนี้ค่ะนะ
เออ
ตอนนี้พิการทางใจ
ไม่ไม่ถึงว่าพิเศษทางใจเอาที่กันนะ
ไอ้ไอ้ว่าอันคนพิเศษกับคนพิการตอนนี้น้องพิการทางใจแล้ว
อ่าอาจจะเป็นหมอเด้อ
ไอ้ปวดใจน้องด่วน
เออ รักษาใจน้องแน่เออ
อืมไป
มาอยู่มาอยู่มาอยู่นะครับก็รู้สึกชอบมากแล้วก็ประทับใจมากที่มีแก้มบุ๋มมาครั้งแรก
อืม
เมื่อเรารู้จักกันมาเมื่อชาติที่แล้วนะ
สงสัยจะเป็นคู่ดวงใจชาติที่แล้วบ่เจอ
คู่เวรคู่กรรม
เออเพราะว่าเบื้องหน้ากันแล้วก็อืมอืม
ใช่เลยคนนี้แหละที่แต่ก่อนที่แบบ เออนั่นแหละ
ฮู้ฮู้
ร่วมเวรร่วมกรรมกันมา
ไปเขาจะไปเบิ้งข้างหน้าเลยเพราะตอนนี้
น้ำพุงามดอก
แมนมันกำลังเป็นจุดที่ว่านักท่องเที่ยวมาหลายส่วนหลายก็จะเป็นคนต่างประเทศเนาะ
คนจะหลาย เฮ้ย
แต่ว่าคนแต่ว่าคนนั้นไทยก็เจ้าก็เอารถมาได้ล่ะ เด็กสองสามคันเห็นเมื่อกี้นี้
เจ้า โอ้ยน้ำพุกำลังเต้นเลยอ่ะเดี๋ยวให้อลิสากับแก้มบุ๋มไปเต้นตามน้ำพุเลยกำลังโดนเลยอ่ะ
ในรถไทย
จริง มันเล่หน่อย
แอลจะเด้ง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 เอา
ฟ้อนเด้ไม่ยิงลาวต้องฟ้อนบ่ล่ะ
อ่ะบอสบอส อ่ะบอสอ่ะ
เออ
อ่ะบอสนี่สอนไอ้แน่ แก้มบุ๋มเลยอ่ะ
คนหลาย
ฟ้อนว่ะ
เออเอา
ฟ้อนก็ต้องแบบว่าผู้หญิงก็ต้องอยู่แบบนี้ฟ้อนเออไอ้ก็ต้องไอ้ก็ต้องจับเอวแล้วก็เก
เจ้าเลยีนะ
้ยว
เอว
อ่าฟ้อนซี่แล้ว
ใช่ว่าอ่าอ่า
ฟ้อนซี่แล้วล่ะเขาก็ปีนหลังใส่น้ำ
อันนี้เขาจะเอิ้นว่าฟ้อนเกี้ยวสาว
ก็ปีน
กันอะไรแล้วปีนเล่นแล้วก็ซี่ละแล้วไอ้ก็ท่าเก่าแล้วก็เกี้ยวกันไป
จับแล้วก็เกี้ยวไหมเกี้ยวเกี้ยวอ้อมอ้อม
เกี้ยวแม่นแล้วซี่
เกี่ยวเกี่ยวไงเกี่ยวเออเออไม่เคยอะครั้งแรกเนี่ย
แม่นฟ้อนเกี้ยวลำวงนี่ไอ้ก็สมมติสมมติสมมติน้องเป็นไอ้เนาะไอ้ไอ้ตัวนี้สิเก
อ๋ออย่างเงี้ยนะอ๋อ
เออ
เฮ้ยีเอ
้ยว
เออเออ
อเป็นการเป็นงานมากเลย
บ่จริงอันนี้เขาจะเป็นฟ้อนในงานแต่งนะทุกคน
อ๋อเหรอ
ซ้อมซ้อมไว้
ยังไงเนี่ย ไอ้สองอันนี้คือแบบเจ้าบ่าว
เจ้าบ่าว
เจ้าบ่าว
แม่น
เอาเอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาอีกทีดิเพื่อได้
โอ้ย
ไอ้
เป็น
สมมติสมมติน้องอยู่นี่เนาะไอ้ไอ้ไอ้ซีนซีเออ
อ่าอ่า อ่า อ่าอย่างนี้อ่า
แล้วน้องเห็นซีเกี้ยวไปแล้วน้องเรียกยันซีละแล้วแล้วไอ้ก็เปลี่ยนท่าเออ
อ่า เออ
แล้วก็เอี้ยวแล้วไอ้แล้วไอ้ก็เกี้ยว
เออ
ก็อ้อมนะเพื่อนนี่ก็หมุนรอบตัวน้องไง
แม่
ไม่แค่ซ้อมมันเอาจริงเดี๋ยวจะ
นแม่นแม่นแม่น
เออ
เต็มที่นะ
เออ
แม่น
เหลือเหลือแต่เหลือแต่เพลงกับชุดเนาะกับ
ยอมยอมเอา
อืม
สถานที่
เออไม่ได้ของจริงนะ
อ่า
อันนี้ซ้อมไว้ก่อนซ้อมไว้ก่อน
แม่นแล้ว
อ่ะพยายามไปพ่นอีกหน่อย
โอเคบอก
อันนี้อลิสาจะเต้นนะอลิสาที่อลิสาแล้ว
ไอ้ซ่าเต้นดูไปจะได้
โบก็ต้องเต้นน้ำกันแหละ
มีน้อยมีน้อยกล้องกล้องอยู่ไหน
สองคนโชว์หน่อยอยากโชว์อยากดูหน่อย
เอาสากล้องอยู่ไหนสา
เต้นเพลงยังล่ะ
อลิสากล้องอยู่ไหน กล้องหนูอยู่ไหนเอามาให้น้องจับถ่ายให้ดิ
เออ มามามา
อืม
มีน้อยจับ โอ้เต้นอย่างวะเต้นมันบูฮูสิเต้นเนาะ
นี่ไงมา เอาถ่ายน้องกันหน่อย
มีเพลงอยู่อันนั้นนะแต่ว่าอันบ่ได้เปิดโทรศัพท์
ไอพี่ได้ไหม
จะเป็น background ให้มา
นะ
อืม
เพลงยัง
ต้องจริงต้องมีเบาเอเต้นด้วยนะ
<laughs>
อ่ะโชว์หน่อยอ่ะโชว์หน่อย
เพลงอ่ะ
ไอ้เก็บผมสอน
แกผมสอนพี่หน่อยพี่แบบ
แมนแมน
เอวไม่ค่อยดี
เอาเอวจะเด้ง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  หนึ่งสองสามเอาจะเด้ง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 
เอว
อุ้ย
อะไรเนี่ยโอ้เอวดีมากเลยโอ้น้ำพุดับพอดีเลย
น้ำผู้ดับเลยเห็นบอเต้นหลายน้ำผู้ดับ
โอ้เต้นปุ๊บน้ำพุดับ
น้ำพุรับไม่ได้
เลยขึ้นแล้ว
มาแล้วมาแล้วโอ้โหสูงมาก
แล้วว่าให้เอโซจากสเต็ปบอ
ว้าย
เอาเอาเต็มเพลงได้ป่ะแบบเต้นเต็มเพลงได้ป่ะแบบ
เพลงอย่าง
อันนี้แหละเจ้าเอาสเต็ปเจ้าอ่ะ เอาแบบเต็มเต็มเพลงอ่ะ
บ่เป็น ไปดูลิซ่า
ไอ้สาโชว์หน่อย
อลิซ่า
มันบ่มีทางมันเป็นแบบว่า แล้วแต่เขาสิเต้นแต่ว่ามันเป็นเพลงซื่อ
อ๋ออ๋อ
แมนแมนแมน
ประมาณไหนประมาณไหน
ๆต้องมีเพลง
เอาเอาตามความคิดเลยประมาณไหน
ประมาณใด
เอา
กระดกก้นบ่
เออ
เออ
โชว์หน่อยไอ้ลุง
เออโชว์หน่อย
โชว์ก้นหน่อยหนึ่ง
ลุงก็ไม่เคยเห็นเลย
เออ
สองสามอาจจะเด้งเด้ง
ลุงอยากดูหน่อย เกมมุมนี่แหละเกมมุมเอลดีเอาโชว์หนึ่งเพลงอ่ะ
เอาจะเด้ง
ถึงดำ
ไม่เบาเอบ้าง
ดราม่าอีกแล้ว
ไม่เบาเอ ผมผม
เฮ็ดโลเลหลาย
เอวผมไม่ได้ครับเอวผมเสีย
ถ้าสองคนมี มีอันอันนั้นอยู่ได้สังกัดอยู่ได้
สักคู่เอาคู่ขอคู่หน่อยขอคู่หน่อย
ไปหนึ่งสองสามเอาจะเด้ง พอแล้วแค่มักยองเดียว
พอแล้ว
ปกติภาพลักษณ์ช่องเราไม่เป็นแบบนี้นะครับ
โอ้ยเอาเอา
ภาพลักษณ์เปลี่ยนไปจะได้บ่ฮู้เลย
อืม
เออ
แมน
เจอ
ป๊อปวันนี้ดีใจได้ได้เจออันสุดหล่อ
ครับครับ ครับเออดีใจเช่นกันนะ
แมน
เออ
ได้ข่าวว่าสิ
เฮ็ดตามคนบ่หนึ่งสองสาม
เอ้ยต่างคนเลย
ท่าไหน
หนึ่งสองสาม
ท่าไหน
เอาแอลจะเด้งแอลจะเด้งเด้ง
โอ้ยขาเสียปวดขามากเลยปวดขา อายเขามากเขายืนมองข้างหลังเต็มเลยไม่จะบอกเลยอ่ะ
อยากดูจังเลย
เขาจะงง
ข้างหลังเต็มมากเลยอายมากเลย
งง
พอแล้วนะไม่มีใครกล้ามาถ่ายรูปเลยดูสิ
อืม
ว้าย้อน
ไปเขาเขาย่างไปปุ่นไป
ป่ะป่ะ
ย้อนย้อน
โยนโยน
คง
ไปเพลงนี้บอก
ต้องต้องต้องฟังต้องฟังนี่
อีดี
เต้นอย่างก็ได้วะ
เอามันก็เต้นตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
เฮ้ยเนี่ย
เด้ เดี๋ยวเดี๋ยวพอก่อน
ลองดูดิ
โอ้ยอายใครหายเลย
บ่ฮู้ท่าเอ้ยบ่จื้อท่า
อันนี้ มากับอินฟูครับครับเห็นอะไรก็เป็นคอนเทนต์หมด
เออ
เห็นบรรยากาศดีก็อยากเต้น
เมื่อเมื่อกี้นี้เมื่อกี้ได้สามคนไม่ได้สี่คนดอก
อ่ะ
อ่ะ
นะมาเต้นสี่คน
อ่ะ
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 แอลจะเด้งเด้อ
แอลจะเด้งว่ะ
เอาเอาเลย
อ่ะ
หนึ่งหนึ่งสองสาม
แอลจะเด้ง
แอลจะเด้ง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 
โอ้ย
ได้วะ
โอ้ยอายใครยังไง
ไม่เอาให้น้องทำเลยเดี๋ยวเราเป็นตากล้องให้ดีกว่า
ลากลุงเสียเลยอ่ะ
มา มา
ได้
จะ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 
กลับจากนี้ไปต้องไปหาหมอแล้วพี่อันเน่บอกว่า
ต้องไปหาหมอนวดเลยเนี่ย
จะเป็นกำลังใจให้
ยัง
ในลาวมีป่ะหมอนวดเนี่ย
น้องๆดีกว่า
มีแต่สาวนวด
นะ
ถามนวดนะ
เป็นกำลังใจให้น้องๆดีกว่าให้โซ่สเต็ปเต็มที่ไปเลย
อ้าวสองคนโชว์หน่อย
เออ
เต้นอะไรดอก
หนึ่งเพลงแล้วพี่ไปแล้วพี่เมาแล้ว
เอาเอาเอากล้องมา
เดี๋ยวผมจะไปแล้วครับผมให้สาวๆโชว์เต้นกันเต็มๆที่ก่อนเดี๋ยวผมจะไปแล้วนะครับเพราะว่า
เต้นเป็นอย่างเหรอ
อันนี้เย็นแล้วนะครับแล้วก็
เอาก็เต้นแบบ
น้องๆเขาก็น่าจะได้นั่งรถกินของกิน เราก็ถือว่าโชคดีมากที่ได้เจอ
ให้โซ่สเต็ปเต็มที่ไปเลย
นี่นี่อ่ะ
เขาจะมักเต้นนะ
เราไม่กลัวเธอนะผมจะไปกินข้าวแบบขยับขยับแบบเอาแบบ
เป่ง
แบบลุงสาว
งอย
มันสิเห็นประตูไซบ่เอาเอาแบบปีนี้เห็นประตูไซ
เอา
แต่เต้นล้ำพร้อมแน่
อ่า
ค่อยๆมันเป็นแบบอันนั้นนะ
มา
นี่น้อยมันติดมือกัน
อะไรแบบแบบ
โอเคมา
ฮัลโหล
อ๋อนี่เต้นแล้วเหรอ อ๋อนี่เต้นแล้วเหรออ๋อเต้นอยู่
อ้าวหมดแล้ว
โยกโยกกันหน่อย
เออเอาดีๆนะแอลนอนนะ
หมดแล้ว
เตรียม
เอาเกียวเกียว
เกี่ยว โอ๊ยโดนแท้ ยวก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 
โยกโยก
ยวกยวก
<laughs> โอเค
พอแล้ว
ได้เยอะ
เดี๋ยวผมจะล่ำลาน้องๆเราเอ๊ะเดี๋ยว
ครับ
ฟ้าฟ้า
ครับครับได้ครับได้ครับได้ครับขอบคุณครับขอบคุณเหมือนกันครับ
ขอบคุณมากนะ ความ
ได้อยู่
ครับครับครับ
ขอบคุณมากนะ
ไปแล้วอ่ะโดยบ๊ายบายได
บ๊ายบาย
ลาลาลาห้น่อยลาใกล้หน่อย
เดี๋ยวจะไปบ้านนาอยู่ไม่ต้องกลัวทั้งสองบ้านเด้อทั่วถึงทั่วถึง
ครับลาแล้วนะครับ
โอเคลาละเด้อบ๊ายบาย
สองกล้องเบื้องหลังครับเจอกันใหม่ครับเจอกันใหม่
เดินทางปลอดภัยเด้อค่อยๆไป
ครับ
อย่าไปจากฉัน
<laughs>
แล้วไปเอาของก่อน
ครับ
โอเค
ครับเอาของอ่ะไปแก้บุ๋มเฮาไปย่างไหน
ฮะ
หึ ย่างไปน้อยนึงอ่ะ มาไปแก้บุ๋มเฮาเป็นจังไหนเมื่อนี้ก็ถือว่าเป็นการ ได้เห็นหลายๆมุมเนาะ
แมนแมน
เป็นการเรียนรู้ในการทำคลิปของแต่ละคนแล้วก็เป็นยังไงบ้าง
แมน
ของไอ้เนี่ยเป็นยังไงของไอเอเป็นยังไงเนี่ยก็ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน
ก็เรียนรู้แล้วก็เพราะว่าเราก็ยังเป็นมือใหม่
ครับ
มือใหม่ยังบ่มีประสบการณ์แต่เวลาเราเห็นพวกไอไอเขาจะมาเล่น YouTube เขาก็ หนึ่งมาเขาก็เป็น เอฟ ซี แล้วสองมาก็ดีใจเนาะที่ว่าได้เฮ็ดคลิปนำคนดังๆสินะแต่ว่าเพิ่นต้องมีเวียกต่อไปต่อเนาะก็เลยว่าอำลาได้เฮ็ดคลิปกันได้ดีแต่ว่าก็ดีใจหั้นแหละแต่ว่าเอกก็ยังสิอยู่โดนอยู่เนาะ
ครับ แม่นครับ อ่า อยู่โดนอยู่คลิปนี้น่ะเอาแก้มบุ๋มกับไอ้แน่เป็นพระเอกเลยไอ้เขาก็บ่ได้ออกกล้องเด้แค่แบบว่าเป็นสไตล์ของแต่ละคนในการทำคลิปเนาะบางคนเพิ่นก็เข้าใจอีกบางคนก็
อ่า อืม
ไม่เข้าใจดราม่าก็มีเป็นธรรมดา
แม่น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 
แต่ว่าด้วยในเมื่อโอกาสที่เราได้มาเจอกันแล้วก็อยากอยากถ่ายทอดให้ได้ดูแต่ว่าบ่เคยขึ้นดอกเนี่ยป้าไปเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดแต่ว่าบ่ขึ้นนะ
ขึ้นบ่เพราะว่าแก้มบุ๋มก็บ่ได้ขึ้นโดนตั้งแต่ปีสองพันสิบสองพุ่นเด้
อยากบ่ อยากลองบ่
ลองขึ้นเนาะเพราะว่าแก้มบุ๋มก็อยากเบิ่งแบบว่าจุดแบบว่าอยู่ลุ่มหั่นน่ะมันจะมีมันจะได้วิวอีหยังบ่ขึ้นบ่
ได้เบิด อ่า นี่ครับพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศ
ผู้สาวเด้
ตอนนี้เลย สาวประเทศไหน
ไปฝนสิตกแล้วไอเอ
ไทย พูดไทย ตั้ง ตั้งแต่เฮ็ดคลิปมาครับก็เห็นน้องตีน่าเด้ ตีน่าขึ้นตอนนั้นตีน่าขึ้นแล้วก็ส่งคลิปให้เอ
อยู่นี่ป่ะ
ขึ้นตรงนี้กับสาวเต้าเป็นน้าสาวของลิสา ตอนนั้นคือตีน่ามาเวียงใหม่ๆครั้งแรกในชีวิตของน้องเลย
อ่า
แล้วก็ได้อาศัยอ่าน้าสาวของอลิสาน่ะไปฮับ
อืม
เพราะว่าบ่บ่ฮู้จักเพิ่นสิมางานศพของน้าบ่าวเพิ่นนี่ล่ะ
โอ้
ก็เลยก็เลยให้ตีน่าน่ะมาเที่ยวนี่ล่ะตอนนั้นนะเอกก็บ่เคยขึ้นแต่ว่าเขาขึ้นเนาะแต่เขาต้องได้ซื้อปีแม่นบ่
ขึ้นขึ้นขึ้น
บ่แน่ใจว่า
บ่มีปีติ
น่าจะน่าจะมี
ลองลองไปเบิ่งก่อนเพราะว่าลืมละ
ลองไปเบิ่งปะ แต่ผมก็อยากลองแม่นบ่
แม่นอยากลอง
โอเคเลยดีดีก็บ่ลองครับบ่าวเอกก็บ่บ่เคยได้ขึ้นมาบ่รู้จะกี่ครั้งครับพี่น้องก็สิว่าเอ้ยมาแต่ละครั้งเนี่ยผมก็สิมีมีพระธาตุหลวงประตูไส้แน่นะครับเพื่อที่สิให้พี่น้องเขาได้เห็นนำกัน
เพราะขึ้นแต่น้อยละ ถ่ายแต่ด้านนอกเนาะ
นี่ เอ
เนี่ย
อ สวยงามเลยเดี๋ยว
แม่นแหละไอเอ
เฮาเฮารอรอน้องอลิสาจักหน่อยซะก่อนน้องสิขึ้นบ่
ขึ้นอยู่นี่แล้วก็ออกอยู่นี่ติบ่
<laughs> เขาจะขึ้นก่อนบ่ ขึ้น
โอ้จะน้อยน้องสอกบ่
เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวขึ้นก่อนก็ได้เดี๋ยวอ้ายสิทักหาน้องก็ได้
โทรหาเราเลย
อลิสาอลิสา
ฝนตกว่ะ
แม่นเอามันก็มีหลังคาอยู่แม่นบ่ ปะแก้บุ๋ม
มี ขึ้นไปเลย
ได้มาฮอดแล้วก็บ่แม่นเครื่องทางแล้วบ่ในเครื่องแล้วมั้ง คิดว่าไหมสิ
อันนี้ขั้นที่สองแล้วว่ะจากมีจากขั้นโอ้โห
โอ้นี่เนาะเขาจะเห็นประตูไส้เนาะเคยเห็นแต่รอบนอกครับพี่น้องครับนี่ค่ะคือ ครั้งแรกเลยที่บ่าวเอได้ขึ้นมาสัมผัสเบิ่งดีละ ว่าบรรยากาศด้านบนจะเป็นยังไง ฮอด
เขาจะได้ เขาจะได้เบิ่งจุดกลาง
จะได้เห็นวิวมันบ่
จุดกลางเมืองแม่นแล้ว
แกบุ๋มเคยขึ้นตอนอายุเท่าไหร่
โอ้ตอนสิบสองปี
สิบสองปี
มา
เฮ้ยกลิ่นอะไรวะเอ้า
ตั้งแต่ปีสองพัน
ขึ้นหรูหราแท้ปะ โอ้ยซ้ำนี่กับขาอ่อนแล้ว แก้มบุ๋ม
อันนี้แม่น
ไหวปะ อันนี้คือประวัติในการก่อสร้างเนาะ
แม่น นี่เลย
เด้ ระยะปีคือระยะปีเป็นปะ
ระยะปี
ไปอธิบายให้ฟังดิ เริ่มก่อตั้ง
ก็ อันนี้น่าจะเป็นปีแรกที่ว่าเพิ่นกำลังก่อสร้างอนุสาวรีย์ในปีหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ดป้าโทษ
อ่า
ช่วงนั้นเขายังบ่ได้เกิดซะบ่
ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด สี่สิบสามบวกกับยี่สิบห้า เป็น
เป็นจากปีเนาะ
หกสิบแปดปี
ว้า
หกสิบแปดปีที่ผ่านมา
ครั้งที่สอง อู้รถสมัยนี้ไอเอ
น้ำท่วมเด้บุ๋ม
น้ำท่วมใน
เนี่ย
ในอัน ปีหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก
อืม โอเคปะเอาซื้อว่าสั้นสุดท้ายแล้ววะนี่ ฮอดแล้ววะ
ยังบ่แมน
แมนบ่
ยังบ่แมน
ยังบ่แมนวะ
ต้องขึ้นวันนี้
อันนี้เป็นปีที่จะแสดงแม่นบ่
แมน
เป็นห้องจัดแสดง ไปพี่น้อง เขาจะขึ้นไปอีกปาด บุ๋มเดี๋ยวเด้อ <laughs> เสียว เฮ้ย
ไป
เฮ้ย ไป เออ ถือว่าคักเติบอยู่เด้อพี่น้องครับ
เดี๋ยว
เฮ้ย ยังบ่แม่นอีกบ่นี่บุ๋ม ป้าน เขาเหลียวเบิ่งซ้ำนั่นคือจังอีกจังหนึ่งเนาะ อันนี้เป็นคือจังตึกนี่เนาะ
แมน ก็ก็เจ้าเทเลย แต่อันนี้น่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแต่ละแต่ละแขวงนี่แหละ
ครับ
อันนี้ก็เป็นแถวปากเซนี่จำปาสักวัดภู
วัดภู
อืมอันนี้แขวงเซกอง
สวน สอหลักเมืองเซกองวะ
อู้ชนเผ่าละแว คล้ายๆคือชนเผ่ากะหมู่ของแกบ่ม
อืมอืมอืม
สุดนี่นะ แขวงอัตตปือ
เอ้าผมก็ได้ยินนี่นี่ว่ามีละแวเนี่ย แพง
ละแวอยู่ไทยก็มีปะ
ได้ยินแตะละวูละแวเคยได้ยินอยู่ใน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 ประวัติศาสตร์
อืม
อันนี้เป็นหอพระไตรปิฎก แขวงสะหวันนะเขต
โอ้ไอไอเอเคยไปแล้ววะ
บ่เคยไปครับ
อันนี้อยู่เวีย
แกบุ๋มลงไปใต้สุดในฮอดไส
บ่เคยไปใต้
ใต้สุดคือคือคำมวลบริคำไส้ได้ไปบ่
บริคำไซ
แม่น
ไปแต่อันอุดมไซ
อุดมไส้
สวรรณเขต
สะหวันนะเขตเอาก็ใต้แล้วหั่น
สวรรณเขตกับใต้เหรอ
ใต้ละ ภาคแรก
หลวงพระบางเหนือวะ
เออภาคเหนือ
ซ้ำนั่นแหละไป
ทำนี้เนาะ
แมน
ต้นไม้แขวงอุดมไซโอ้คักเนาะต้นซาพันปีบ่นี่เดซาพันปีพงสาลีโอ้
แมน
โอเคไปเฮา
เขายังบ่ได้ฮอดจุดอันนั้นใด
เดี๋ยวให้ได้ฮอดจุดมุ่งหมายเทีย
แมน
คักเด้เนาะ หัวเพิ่นอยู่นี่ไป คิดว่าน่าจะแม่นตรงนี้ละ
ไอเอไอเอ
โอ้แก้มผมเอ้ย
<laughs>
ฮอด พี่น้อง
มา
ยังบ่สุดเลย
บออันนี้เป็นคล้ายๆกับเป็นจอมสิสิอันนี้จะเป็นจอมอันนั้น
ป่ะ มาอ่ะ น้อยขึ้นน้อยน้อยเข่าน้อยเข่ามันบ่
แมนแมน
<laughs> เสียว
ยัง
ยังเหลืออีก ไปพี่น้องตอนนี้เฮาอยู่เทิงประตูไซครับ เป็นโอกาสดีเลย มื้อนี้ได้มาไทย
พอดีเฮาก็ให้ เอฟ ซี เบิ่งเลยเพราะว่าบางคนก็จะก็ยังบ่เห็นเนาะ
ครับ ถือว่าแปลกอยู่ดอก มาแต่ละเทือบ่ได้ขึ้นมาจากเทือ
ไหวอยู่บ่ไอเอ
เทิงเศร้าเทิงเว้าเทิงจมนะ
นี่มันยังมีบอล จุดสูงสุดมาอีก
โอ้
เอ
เสียวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
ยังมีอีกเหรอ
แม่แต่ว่าผ่าเอมานี่ก่อน
ว่าหัน โอ
นี่
้
อันนี้น่าจะหันไปทางอันนั้นไอ้หันไปทางอันเอ่อขัวมิตรภาพอะนะ
แม่นบ่
แม่น
นี่บ่โรงแรมที่สูงที่สุดในประเทศลาวหั่นบ่
คุณตัวมันสูงที่สุดตัวเฮาอันผ่านไปหัน
อืม พระเสียวแก้มผม
ไปสั้นเทิงบ่ไปบ่
ไป ไอ้เป็นคนโคตรกลัวความสูงเลยเออไปได้ปะ
ได้
สาธุเด้อ
โอ้ยเขาจะบ่ขึ้นเด้
ไว้ขึ้นแล้ว
เขาเจ้าลัดแล้ว
อันตรายเด้ซ้ำนี่ก็ถือว่าคักแล้ว
หาพี่บ่ ขอทางไปหน่อย
ขอเบิ่งแหน่เด้อ
เอ้ยนั่นไปใส่แล้ว
ป๊าดพี่น้องครับนี่เป็นอีกมุมมุมหนึ่งของนครหลวงเวียงจันทน์ครับ
เป็นมาจอมก็จะเป็นสีทองเนาะ
เขาเคยขึ้นมาเบิ่ง หกสิบกว่าปีแล้วในการก่อสร้าง
คลิปเพียงเท่านี้เพราะว่า
จบแล้วบ่
อ่าเพราะว่าเมื่อยแล้ว <laughs> อยากจบคลิปให้อ่า เอฟ ซี ได้เบิ่งบอนนี้เพราะว่านี้เป็นจุดชมวิวแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แก้มบุ๋มสาวลาวแล้วก็ ไอ เอ เด้อเพราะว่าเราก็ยังจะอยู่นำกันหลายเทื่อหลายคลิปนี่แหละแล้วก็อย่าลืมทุกคนอ่าห้ามลืมแก้มบุ๋มเด้อเพราะว่า <laughs> อ่าโดนแล้วแล้วก็บางที
ได้ผมโดนละ
เอฟ ซี บางคนก็เจ้าก็ลืมแล้วก็บ่ติดตามแก้มบุ๋มนะเพราะว่าเราบ่ได้อัปเดตโดนเนาะมันจะบ่ขึ้นฟีดอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย
ครับ แก้มบุ๋มไปก่อนแต่ไอ้ยังว่าไปเด้อ
<laughs> บ่ไป
ไอ้สิไปหาอลิสาอยู่ข้างใต้เพราะว่าเขาเคยขึ้นดูแล้วนี่เลยบ่ให้ขึ้นมานำปะเขาน่ะ
สิไปใต้วะ
ปะเขาลงไปใต้ไปพี่น้องครับก็ได้เอาบรรยากาศให้เบิ่งไม่รู้ว่าลงทางไหนลงทางนี้บ่หึ
ไป แมนลงทางเตา
ไป
ไปเลย
เหลียวเบิ่งคือจังสิฮอดพื้นเร็วๆนี่น่ะ
แต่ว่าเขาขึ้นกับบ่โดดเนาะ
ว่าเดินบ้านไหน
อืมคันเขาเจ้าสิใส่คันไดเลื่อนก็ยานคนลาวเฮามันสิขี้คร้าน
อืมบ่ขยันบ่
<laughs> ต้องย่างมันจึงแบบเออเขาย่างปุ๊บแล้วเวลาเขาเห็นวิวปุ๊บแล้วเออความความเมื่อยมันสิเศร้า
เออ
คันแบบขึ้นลิฟต์ปุ๊บแล้วมันจึงได้บุ
มันง่ายโพดเนาะ
สินะแม่นเขาต้องแบบ
เมื่อกี้เข้ามาทางไหนทางนี้วะ
อันนี้
วะ
แม่น
อันนี้เขาเบิ่งได้บ่เดี๋ยวไอ้เบิ่งเอง
ได้แต่ว่าฝนตก
ฝนตกแก้มผมโอ้สูงจังเลยไป
อู้ฝนตก
<laughs> แต่ว่าเป็นแต่นกแต่หนูมาอยู่ดีเนาะ
อืม
พวกนกพิราบพวกหยังคือสิอยู่ดีวะไอ้วะ
คันว่าแม่น คันว่าแบบว่าฝนบ่ตกนี่นกหลายก็ช่วงแล้งๆแม่นนกอีหยังก็ก็เจ้าอันสีดำๆมานะเองนกน้อยๆอะนะ
อืม ไอ้คิดว่าสิหลายอยู่ นกพิราบบ่นกกระจอกที่เขาเจ้าให้ไปปล่อยเห็นบ่
อืม
อืมอันนี้อันนี้เขาเจ้าผูพรมรู้สึกว่าจะมีกลิ่นอับๆเนาะ
แม่นอันตะกี้หันก็เจ้าขายอันนั้นก็
ขายที่ของที่ระลึกบ่
ขายอันประเภทแม่นของที่ระลึกประเภทประเภทเครื่องประดับอีหยังอะนะ
คิดว่ายามยามคืนมีคนนอนเฝ้าบ่บุ๋ม
อืมไปซื้อของกิน อาจจะบ่มี
บ่มีดอกเนาะแต่ว่าบ่มีหม่องอยู่อีหลีก็มาขอนอนนี่ก็คือสิดีเนาะ
อ่า นอนขอนอนฟรีเลย
เออประตูใส่นอนได้อยู่ได้มีพัดลมมั้งสิ
น่าจะได้
อืม ซ้ำตึกละไปเบิ่ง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 มุมทางในกับเบิ่งมุมด้านล่างคนละอย่างนี่พี่น้องครับ
อืม อืม
น่าสิออกแบบไอเดียมาประมาณเฮ็ดคล้ายๆตึกนี่แหละ
แม่น
ประมาณนี้เลย
เอ๊ะฟังนี่
เพิ่นบอกว่าลงทางนี้เด้อ
นี่เนาะประตูไซ แต่ว่าคันเฮาไปไทยไปไทยรอบหน้านายเอพาเฮาไปบอนอันที่ระลึกของประเทศไทยเด้อ
ครับ
เฮาก็ยังบ่ได้เห็นก็
บ่ทันได้เห็นเนาะเดี๋ยวสิพาไป
อยากเบิ่งอืม สมมุติว่าที่ไปที่มาของ
อ่าสถานที่สำคัญสำคัญ
เพราะว่า อ่ามักเด้แก้มบุ๋มก็มักแบบ
มา ประวัติศาสตร์นั่นวะ
ประวัติศาสตร์แม่น
ความเป็นไปเป็นมาจะไหน
มักฟัง แม่น
ว่าสิไปกรุงเทพก็บ่ได้ไปจักเทื่อ
แม่นละ
ค่ารถก็บ่มีค่าเรือก็บ่พร้อม <laughs> อยู่ช่วงนี้ช่วงทุกข์เด้แก้มบุ๋ม
ฟิต ฟิตหุ่นได้นี่เนี่ยฟิตหุ่นเพื่อเซียนไปทะเลนุ่งบิกินี่ได้นี่นะ
เออ ช่วงนี้ไอเอทุกข์ยากแน่ช่วงนี้ ลำบากในจักหน่อย
เออเดี๋ยวก็อันนั้น
จังหวะ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเนาะตอนนี้ครับพี่น้องครับผมกับน้องแก้มบุ๋มก็ได้ลงมาฮอดแล้วครับรู้สึกว่าขาสิลากๆเนี่ยจักหน่อยอ
เดี๋ยว
เพราะเอ๋ยังบ่เคยขึ้นใช่ป่ะ
ลิสา อืมอลิสาจากเทื่อแล้ว
น่าจะ เทื่อหนึ่งสองเทื่อ
เทื่อนั้นอลิสาได้ขึ้นมาตอนน้องตีน่ามากับสาวเต้านะ
บ่จื่อ
มิตรตีน่ากับเต้ามันบ่ขึ้นนะ
ก็อันนั้นมันคลิปแรกหั่นหวะ
คลิปคลิปแรกเลย
อันนั้นหั่นแบบบ่ได้มานำมีแต่สาวเต่ากับอันไอ้ดีนามา แต่เฮาหันมาโรงเรียนเด้เข้าโรงเรียนเด้ตอนนั้นน่ะ
อ่า อืม
เออ
ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการที่อ่าได้มาถือว่าเป็นอรรถรสนะครับในการเฮ็ดคลิปของไอเอแล้วเมื่อนี้ก็เป็นคลิปแรกมาสิบเทียแต่ว่าขึ้นเป็นเทียแรก อ่า
<laughs> ก็เขาจะเฮ็ดใหม่งามบ่
งามครับ
แม่นบ่
นี่
อืม
อลิสาก็ไปมา
ยังบ่ได้ไปซ้ำ
อืมอะไรนั่น
อันนั้นก็มันบ่ได้มีหยังมันก็เป็นสวนที่เขาเจ้าเฮ็ดใหม่ข้างๆเด้
อ๋อ โอเคเลยอลิสาฝาก
อู้ฝนแฮงแล้วเด้เราต้องรีบเลยทุกคน
ฝากพี่น้องแน่ก็แล้วกันคลิปนี้เดี๋ยวอลิสายังจะไปไทยอยู่นะ ใช่ไหม
แม่นถ้าติดตามเบิ่งเด้อทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเฮ็ดคลิปต่ออยู่ที่ฝั่งไทย
แก้มบุ๋มไปน้ำบ่ ไปไทยน้ำอยู่บ่
ไป
อยู่ที่บ้านบ่าวเอไปบ่
ไปกินอย่างไส้กันบ่
อะไรบ่เคยกรีดให้เอสอน
โอ้
เอ้าไผก็ยังบ่เคยอลิสาก็บ่เคย
แต่คนสอนก็บ่เคยกรีดสิให้แม่เอสอน
คุณใด
อ้าว อ้าวคือยังบ่เคยคิดบ่เอ
บ่เคยเห็นดอก
บ่เราต้องให้เอสอนเอบ่เป็นต้องไปเรียนก่อน
อ่า
เออ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ครับอลิสา
ขอลาไปก่อนเด้อไว้เจอกันอยู่ที่คลิปหน้าอยู่ที่ประเทศไทยเนาะอยู่ที่จังหวัดอุดรเนาะทุกคน
ขอลาไปก่อนเด้อ
ครับ
บางคนก็ว่าอุ๊ยไปหลายเทื่อแท้ก็ไปเนาะจั่งใดก็ไป
เจอกันที่หินเหิบได้ปะล่ะ เจอเจอที่หินเหิบได้ปะ
จะยินเหิบก็ได้
ไปไปดำนาว่ะ
<laughs> ดำนาซอยแก้มบุ๋ม
ไปบ่อลิสาดำนาเป็นบ่ล่ะ
เป็นละเนาะ
เอ๊สิได้พาอลิสาเกือกขี้ตมนี่แหละ
เออ
โอเค
บายบายบ๊ายบาย